สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาท้ายสวนครับผม ที่ผมปลูกฝรั่งไว้ครับผม มีลูกพอประมาณครับผม ผมก็เลยห่อไว้ครับผม ปีนี้ไม่ได้แต่งกิ่งเลยครับผม ต้นจะสูงนิดนึงครับผม เป็นฝรั่งกิมจูครับผม การห่อก็ไม่ยากครับผม ง่ายๆครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือถุงห่อฝรั่งครับผม ผมจะใช้ถุงห่อฝรั่งโดยเฉพาะเลยครับผม ใช้หกคูณสิบสองครับผม หรือจะว่าใช้หกคูณสิบสี่ก็ได้ครับผม อย่างที่สองก็คือกระดาษครับผม เอาไว้พรางแสงครับผม อย่างที่สามก็คือแม็กหนีบกระดาษครับผม ถ้ามีใบเราก็ลิบใบออกครับผม เพื่อเวลาเราห่อจะสะดวกครับผม ส่วนตรงปลายนี้ให้เอาออกเลยครับผม เผื่อมีแมลงอยู่ครับผม การห่อฝรั่งก็ง่ายๆครับผม คือสวมถุงเข้าไปแล้วมัดเพียงครั้งเดียวครับผม ขั้นตอนต่อไปให้ใช้กระดาษครับผม แม็กทับอีกหนึ่งครั้งครับผม เพื่อพรางแสง ทำให้ผิวฝรั่งสวยครับผม ส่วนถุงนั้นเพื่อป้องกันแมลงครับผม ทำให้ฝรั่งลูกสวยครับผม เป็นฝรั่งกิมจูครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ